สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับรายการ
อาร์ตี้ทีม
ไม่ อะไร ต้องอาร์ตี้ทีมมหาลัยสิ
เออ อาร์ตี้ทีมมหาลัย
ไอจะบอกชื่อแต่ละคน ไอผู้หญิงคนนี้ชื่อไอเต้นะครับผม ไอเกย์คนนั้นอ่ะ มันชื่อคุณนะครับผม
มันจะอ้วกแตกเลยอะ
จะตัดไปตอนที่ประกอบรถเสร็จเลยละกัน เอ้ย กูบอก กูถ่ายคลิป ทำไมดิ รถเรา ตอนนี้รถของเราก็ประกอบเสร็จแล้วนะทุกคน เป็นไง เท่ไหม เท่ไหม
เท่ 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 เท่
เท่กด 1 ไม่เท่กด 2 ครับ นี่เป็นไง เป็นไง โอ้โห มีไอ้จอร์ดกับไอ้กี้อะ มีไอ้จอร์ดกับไอ้กี้ ดู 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 เป็นไง รถกูเท่ที่สุดในบรรดาแล้ว เท่กว่าแลมโบกินี่ ดูบ้าง รถกูเท่กว่าแลมโบกินี่ ขับได้ด้วยไอ้เหี้ย ขับได้อะ
ลองดูนะว่าขับได้ไหม
ขับได้ไงวะไอ้เหี้ย ขับได้ ขับได้
ของหล่นหมดเลยอ่ะ
ขับได้ไงวะไอ้เหี้ย
รถเราเท่มาก มันขับได้
รถกูอะ เฮ้ย กันเร็วๆ
นี่เป็นไง
ขับ
เป๊ะ
ขับได้กระบุนเลยไอ้เหี้ย ไปไปไป ขับเลย
ไอ้เต้อะ
น้ำมันรถ น้ำมันรถ อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง เอาน้ำมันรถ
แล้วกูว่า
เอาติดกัน ติดกัน ติดกันรถพังนี่
เอ้ย ไอ้กี้ เอ้ย หมามึงอะ
ไอ้จอร์ด
ใช่
ไอ้จอร์ดลูกพ่อ เอากล้วยกูไปเก็บไว้ ไอ้จอร์ดลูกพ่อ มึงอย่าหนี มึงหนี มึง ดิ
ติดกล้วยไว้ด้วย
ฝากหยิบไอ้จอร์ดหน่อย ฝากเก็บไอ้จอร์ดหน่อย
เฮ้ย เร็วๆ อย่าเยี่ยว น้องกูจะอ้วกแล้ว
นี่ติดกันบ้านไอ้คน เฮ้ย ไอ้ mick แต่แนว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 
ไปแล้ว
ไอ้โบ ไอ้โบลูกไอ้คนเลย ไอ้ mick ไอ้ mick ดู ไอ้โบ
กูจะไปแล้ว
เฮ้ย
รถเราโคตรเท่ มีเสน่ห์
ขับไปเลยอะ ขับไป ขับได้ด้วย
แต่รถเรามันหนักๆ แปลกๆ วะ
รถ เออ มันหนักอยู่แล้วแหละ มันไม่เป็นไรหรอก รถเรามันหนักอยู่แล้ว ว้าย ว้าย
อะไรอะ พี่จะกันหยุดหยุดครับ
ไอ้เหี้ย รถ
แป๊บนึง รถกูเป็นไรอะ
รถอุบาทว์ที่สุดในโลก
ของมันหลุดหายหมดเลยดูดิ
เออ
หยิบองค์มันองค์
ไปดิ
ขับต่อไม่ต้องสนใจ ขับไปเลย รู้สึกระหว่าง
พวกที่อุบาทอันนี้เองถ่ายอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ตาอยู่ตาอยู่
2 นาทีแล้ว รถที่อุบาทที่สุดในโลกนะครับทุกคน
ตัดไปตอนที่ถึง 1,000 เมตรเลยละกัน
เอ้ยเขาขอเปิดเพลงได้ไหมอยากเปิดเพลง
โอ๊ยพูดมาก
อยากเปิดเพลง
ตัดไปตอนที่ถึง 1,000 เมตรเลยละกัน
ลูกเองจะไม่ได้อยู่กับเองแล้วนะเต
ประสบปัญหาแล้วนะครับทุกคน
ลูกไอ้คุณก็จะโดนไปแล้ว
ประสบปัญหาแล้ว รถขับ
รถไปไม่ได้
เอ้ยกูมีวิธีแก้นะเว้ย
เออ
พวกมึงกูมีวิธีแก้ มันเหมือนมันมีอะไรขาดไปอย่างหนึ่งว่ะ
รอนะ
พวกมึงดูล้อก่อนล้อมันไง
ทำไม มันมีอะไร อ๋อ
ล้อจมดิน
เออ ขับขับขับ
มันหนักเกินรู้ของอะ
ขับได้ไหม ขับได้ ขับได้ ไป ไป
ไอ้ลูก
ได้เดี๋ยวไปตอน1,000 เมตรเลย เออ ก็ใช่ไง
แต่เองอยากไปกินเข้าไปกินที่ KFC อะกูได้กิน
เอ็งรู้ไหมว่า
เพราะเป็นวันที่เงย
อ้า อยากกินตอนไหนกูได้กินเลยอะแรงอะ
ใครตกรถ
ต้อง
กูกับไอ้เต้เนี่ย
แต่มือแต่ห้ามกินทุกวันนะ
ไปกินรถไปแฟรี่เวน
กูกินวันเว้นวันเอา
อยากกินตอนไหนก็กินเลย
แต่ต้องกินวันเว้นวัน
อืมอยากกินตอนไหนก็
เว้นวันละ2 วัน 3 วันเหรอ
2 วัน 3 วันอะอยากกินตอนไหนก็กินได้เลย
แต่ต้องวันเดียวจะสั่งตอนไหนก็สั่ง แต่ห้ามแพงใช่
แพงได้
ชุด 1,000
ก็ได้
100,000
แสนเอาปัญญาไหนไปซื้อวะ
<laughs> เป็นไก่ที่ใหญ่ใหญ่เท่าบ้านเลย
เอ้ยลอกกู
หยุดหยุด
เห็นยัง
แท็กซี่เป็นบ้าปะเนี่ยฮะ
ขึ้นแล้วขึ้นแล้ว
โอ๊ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้ว เย้
เดี๋ยว
เช้ารอ
ทำไมกูไม่เห็นพระอาทิตย์เนี่ย
มือติด มือติด มือติด
มือยืด เทตกรถเทตกรถ โอ้ยตอนนี้เริ่มหิวแล้ว
แฮมเบอร์เกอร์มันกินเลย
รถกูว่ะ
ขับได้ปะ
เอารถกูดับ เมื่อกี้กูถอดเครื่องยนต์ไปไอ้กูได้ลูกแดงแล้วล้อรถ ไอ้ใครเอาล้อมาใส่วะเนี่ย
เหี้ยล้อสำรองไงไอ้
ล้อ เอา mick เอา mick เอา กูไปไหน เฮ้ยเรามานั่งในรถกันไหม
ประสบปัญหาแล้วทุกคนตอนนี้หลงทางครับผมหาถนนไม่เจอ ทำไมเหมือนมันลดเลยอ่ะ ขับยังไงเนี่ยทำไมมันลด ไม่รู้เหมือนกันเอ้ยเอ้ยเอ้ยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
เป็น
ไอ้นี่
ไอ้เหี้ยเลย
เว้ยเว้ยเกิดใหม่เว้ย
เกิดมาคนหาย
เกินไป รถหาย
รถหาย
มึงได้เกิดใหม่ไหม
ไปเพื่อนแล้วกลับบ้านกัน เฮ้ยยังคงเหลือเศษ เหลือแป้งขัดส้วมอยู่ ไอ้ mick ยังอยู่เหรอ
กูยังอยู่ แต่มึงไม่ได้เกิดตามกู
เอาไม่เกิดอ่ะ เอา เอา
ไปไหน เวรข้าไม่อยู่บ้านแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้เขาจะไปส่งแม่